จริง
มาทำไมวะเนี่ย
จริงครับฝนตก
ออกกองครั้งแรกครับ
ออกกองครั้งแรกกูนี่นะ
แมน
จริง
สวัสดีครับอยู่กับช่อง
เชฟเรียว Channel
มื้อนี้เชฟเรียวจะมาเฮ็ดหยังครับ
มาเบิ่งครับบ่ได้มาเฮ็ดหยัง
ออกกองครั้งแรกครับ
ออกกองครั้งแรกกูนี่นะ
แมน
แมน ออกกองครั้งแรกของเชฟเรียวครับ สีผ้าทุกคนมาเบิ่งเบื้องหลังการเฮ็ดเลียด
เฮ็ดหยังก็
เฮ็ดเลียด
เฮ็ดเลียด
นี่คือเลียดครับ
ไหน
เลียด
เลียด เลียดได้ครับเลียด
ต้มเลือดหมูเลย
อันนี้คือเลียดผมเอง 1% ในตัวผมเจาะจี๊ดแต่กระบีบ อันนี้คือหยดเดียวเนี่ยนะตอนนี้เขาก็ง่ายมากจากเอาเลือดใส่เลือดผมไปแล้วตอนนี้ก็มาเบิ่งวิธีเฮ็ดแผลเป็น
แผลเป็น
แผลเป็น
แล้วเป็นแผลบ่
ไม่อยากเป็นแผล เพราะว่า ไม่ใช่กูเป็นเพื่อ เขากลับมาเบิ่งครับว่าเขาเจ้าเฮ็ดยังไง
แล้วก็เอาอันนี้ลง
จริงๆแล้วมันคือแผลจริงครับ แผลจริง ไม่ได้เซต
เลียดมันโคตรเหมือนขาเลย ยังจ้า หิวเข่าวะ
นี่เขาบ่ นี่เขาบ่
นี่ได้ไหมพี่
กูเห็นว่าไข่ไก่เว้ย
สาวป่าดิ
ปลาอ๋อสาปลาจังซี่บ่เอาสาปลามากิน
แม่น แม่นเอามาอันนี้ก่อนเอาปลาไปอันนี้ก่อนอยู่เทิงต้นไม้
ทั้งต้นไม้
แม่น
เอาปลาไปเฮ็ดหยังต้นไม้
เอาปลาไปปีนต้นไม้แล้วก็ ปลูกเปนอนเทิงต้นไม้
ปลูกเปนอนทั้งต้นไม้เฮ็ดกินทั้งต้นไม้นะ
บ่ได้เฮ็ดกิน เฮ็ดกับเขา
เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวทั้งต้นไม้เลยนะ
เฮ็ดอยู่น้ำดินน้ำ เฮ็ดอยู่เถียงนา
เฮ็ดอยู่จังอ่ะเอามาไปดินนะบ่เมื่อกี้
เก่งก่อนที่เจ๊งนี่มันต้อง
โอ้ มันเจ๋งมันเจ๋งยัง
ก่อนที่เจ๊งเขาต้องย่องต้องเฮ็ดตัวดีๆก่อนมันจังสิเจ๊ง
เฮ็ดตัวดีๆ ถ้าเฮ็ดตัวดีคือบ่เจ๋ง
เป็นหยังเนาะ
ตีคนครับบ่แก่กูพร้อมบ่
หน้ามืดว่ะ โอ้
โอ้ตาแทบบอด
แต่ให้บวชเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเสลดครับ
บ่
อุ้ยแม่นเฮ้ยบ่แม่นคนละอันเป็นไหน
ชิวอ่ะ
ครับ อันนี้คือตีเสลดต่อไปตีคนครับ
ตีคนจริงเลย อ๋อ
ไอ้เจ้าบ้า มาออกกองครับจักหน่อยก็สิบ่ออกกองแล้วสิเข้ากองอันนี้หน้าที่ผมก็คือได้ตีเสลดครับได้หน้าที่ตีเสลดเป็นการตีเสลดครั้งแรกของเชฟเรียวนะฮะก็จะเรียนรู้ไปนะครับเพราะว่าผมก็บ่เคยตีเนาะเสลดปกติตีแต่คนน่ะบ่แม่นผู้ใหญ่เด็กน้อยพร้อมอนุบาลตีผู้ใหญ่ไว้เดี๋ยวถึกสวนเด็กน้อยยังสิเลย อันนี้ก็คือการตีเสลดของผมครั้งแรกครับเดี๋ยวไปติดตามผลงานว่าสีรอดหรือสีร่วงก็เป็นการฝึกงานครับมาออกกองมาเป็นงานซอยรุ่นพี่ครับจะมาหาประสบการณ์ครับไปเบิ่งผู้อื่นซะบ้างกันไป
ขายหรือยังครับผมหยิบเตาไฟต่อทาง
หนามืดว่ะ
วันนี้ไม่มีไฟครับวันนี้ไม่ได้ใช้ไฟก็เลยมาทำ makeup smoker LED ให้ทีมเบลอนะครับแต่การรับจ้างเอ้ยไม่ได้รับจ้างรับงานฟรี
ก็นี่แหละครับก็บ่ได้ไปเบิ่งเบื้องหลังก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อแลงว่าเมื่อกี้นี้วุ่นวันวุ่นวันเด้ครับว่ามันทางแตนบ่มีฮอดเวลาสิถ่ายเกือบจริงไปสัมผัสเดี๋ยวสัมผัสบักเน็ตมันเป็นจังไดไป ตีเอาตีเอาอะ
เป็นเพราะนักแสดงไกลขันแต่ว่ามาอยู่นี่ได้ตีสเลป
ตีเดียวตีเอานี่ไหมทิ้งสลิด
ตีมึงอะ พี่ครับหนักไหมครับ
ก็นิดนึงครับ
โอเคครับไปสู้ๆครับพี่
สู้ๆครับพี่
โมถามว่าไม่เป็นสีซอยพี่
หยอกหยอกครับพี่
ไปใช่จ้ะตอนนี้เขาก็กลับมากินข้าวครับมาสันข้าวเนาะผมว่าแนวกินน่าจะยืงไปแล้วครับเศร้าแสบเลยแหละโอ้โหบ่พูดดีกว่าแสบคือเก่าแสบคือเก่าแนวกินแสบคือเก่าบ่ตีครับบ่ตีอันนี้ก็คืออันเห็นอยู่ไม้ขีดไฟนี่แต่เป็นไม้ขีดไฟแตง อัพเบลอัพเบลถ้าขีดนี่บอกเลยจริงเอามาหยัง
มึงออกมาอ่ะ
บ่อายเพิ่นเอามาให้กูเห็น
ก็บอกไปที่ถือเนาะ
พี่อันนี้ให้ผมถือทำไมแค่จะบอกว่าใครอยากถือก็ให้ถือ
เนี่ย อืม
เพื่อ หามองไว้ก่อน บ้างไว้นี่แล้วกันนะ เอาไปซะตอนนี้ก็คือพักกินข้าวครับกระทากินข้าวปุชเหงื่อแตกเหงื่อแตกตายตายปุชปุชปุช
สวัสดีครับเฮากะสิเก็บของเก็บของแล้วตอนนี้เฮากำลังเก็บของอยู่เฮาเก็บของอยู่ครับ
นี่ก็พับนะครับตัวนี้ก็คือตุ๊กตาผีเป็นคล้ายๆการเฮ็ดของเส้นเครื่องร่างการเอาปั้นดินน้ำมันหรือว่าเอาฟางไปเฮ็ดเป็นรูปคนแล้วเราก็จะทำลาย ไม่จะเกิดน้ำคนคนนั้น
เฮ้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเป็นตำรวจเฮ้ยตาพี่เขไหมเนี่ยใส่ตาพี่เข
ไม่เขพี่เอ้ยปาดแม่ครัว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  เห็นน่ากินนะครับเด้อ ปาดแม่ครัวเห็น
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเจ้าเลี้ยววันนี้เขาไม่ให้ตามคุณนะครับ
เจ้าเลี้ยว
สวัสดีค่ะตำบักฮุงเด้อพี่น้อง
ตามไว้นะครับกดติดตามไว้ ก็ติดกับข่าวแจ่มๆเอง
ติดตามอะไรครับติดตามอะไรติดตามอะไรช่องอะไรช่องอะไรช่องอะไร
ไก่ขัน
เอาลงไปเอาลงไป
ไก่ขันกับเซฟเรียว
ไก่ขันกับเซฟเรียว
เชฟเรียวอะไรไม่รู้จัก
ขึ้นไปสองหน่อยขึ้นไปสองหวัง
ห้ามใจเป็นบ่ใส่เลย
แล้วเพื่อนใส่เลยใส่เลย
ใส่เลย
โอ้
มาจะจอรอหันกำลังยอ
โอ้อุตส่าห์คาดหวัง โอ้มหาศาล พี่ปะ
พี่สวัสดีครับ
ไปต่อเลย
สวัสดีครับช่องใครเนี่ย อันนี้ช่องใครเนี่ย
กล้องเลี้ยว
ไม่ช่องใครช่องเลียว ช่องเชฟเลียวสวัสดีครับฝากถึงเชฟเลียวด้วยนะครับอ้าว ตายหาแล้วเขาเห็นฟันเหลืองกูหมดเลย
ฟันทองคำ
ฟันข้าวโพดเนาะ
ฟันทองคำ
คำพี่คนรวยนะเนี่ย
โอ้คือหนักมากเลย
เราก็จะไปโลไปหาเจ้าของช่องกันไป
ปั๊บเลย
โอเคครับนี่ก็คือของที่เราสี่คนไปนะครับเอาไปใส่ครับ
ไปกินเรา
ไปโลนะครับเอาก็สีมาเบิ้งผู้กำกับนะครับผู้กำกับเป็นคนยังไง
สวัสดีครับผู้กำกับ
ผู้กำกับชื่ออะไรครับ
ผู้กำกับ
ผู้กำกับชื่ออะไรครับ
ยิ้มใส่กล้องเลยเลย
นี่ผู้กำกับนะครับ
นี่คือ makeup ของเรานะครับไปทางนู้น
makeup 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 นะครับ makeup โจ๊กกระจก นี่คือ makeup makeup พี่ makeup ของเรา
เป็นทุกอย่างเปิดประตูเลยจบ
โอ้ยไปกันยังพี่โอ้โหพี่ชื่ออะไรครับ เรือครับพี่สวัสดีครับพี่ พี่เป็นไงบ้างครับไปเจอกันที่รู
ไปกัน
ไปกัน
คือบักคักถ่าย mockumentary
ผมรอพวกพี่ทำคลิปเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะค่อยตัดลง
ใช่
จะได้ไม่ค่อย spoil
เย็ดไปแล้วเย็ดแอกว่าเย็ด
ฝนตกอ่ะ
ยกกล้องเข้าเป็นนู่น
คนเนี่ยฝนตกครับฝนตกเราได้หลบตรงศาลเจ้าปู่นะครับของบ้าน
บ้านดงน้อยสวรรค์
บ้านดงน้อยสวรรค์ครับผมเราก็น่าจะรอให้ฝนหยุดสักแป๊บหนึ่งครับดูครับสถานที่ของเราสวัสดีครับเพชรหลง
ครับสวัสดีครับผม
นี่ครับพี่บาร์คลาสสิกบอยครับมันตกแป๊บเดียวตกให้อากาศชุ่มชื้น
ให้มันเข้า
ชุ่มชื่นพ่อปู่ช่วยอยู่พ่อปู่ช่วยอยู่ขออนุญาตตัดคลิปก่อนครับเพราะว่าเผื่อทำงานต่อ
มาทำไมวะเนี่ย
พยายามดู
จริงครับฝนตกจริงเบื้องผลนักรบ
รบบืนฝน
โคตรเลยว่ะ
โคตรน่ากลัวเปียกเอเล่
เปียกเอเล่
หัววอปิด
โอ้เปียกเลยสภาพเหมือนผู้ประสบภัย
ยังจะเอาอะไรมาไม่เหมือนอีกเหรอ
ตอนนี้ก็ประสบภัยอยู่แล้วพี่
ก็นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ใครมักใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ซอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับพอดีว่าผมถ่ายไว้ผมลืมถ่ายปิดคลิปผมครับผมเลยดังแบบว่าอัดแยกเนาะหมูก็โทรมาบอกว่าเอ้ยอัดคลิปปิดมาให้แน่เอาแนวนอนเด้อผมกับแนวนอนในที่เรียบร้อยครับแนวนอน ปาง นี่แนวนอนแต่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จอยเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อครับผมใครมักแนวนี้ก็บอกมักแนวใดก็บอกแน่พิมพ์แน่เดี๋ยวผมไปอ่านเดี๋ยวผมไปตอบไปทำนี่ละเจอกัน